สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนู ซุปผักใส่หมู เป็นเมนูที่เปลืองทั้งข้าวทั้งผักเลยนะคะ และที่สำคัญสามารถทำกินซ้ำได้บ่อยๆ ไม่มีเบื่อแน่นอน ซุปผักสูตรนี้มีทั้งความหอมความนัวแล้วก็กลมกล่อม ใครไม่ทำกินถือว่าพลาดมากๆเลยล่ะค่ะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของผักกันก่อนนะคะ ผักของแม่ลุงที่จะเอามาซุปในวันนี้ก็จะมีมะเขือเปราะ มะเขือพวง แล้วก็ถั่วฝักยาว นอกจากนี้สามารถใช้เป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นดอกแคถั่วแปบ เห็ดต่างๆ อย่างเช่นเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า ถั่วพลู หรือว่าผักต่างๆตามชอบได้เลยค่ะ จากนี้นำผักต่างๆที่เรามีนะคะ เอามาต้มให้สุกนิ่ม เดี๋ยวแม่ลุงจะปิดฝาไว้ก่อนนะ เพื่อให้ผักสุกได้เร็ว ในระหว่างที่เรารอให้ผักต้มสุกนะคะ แล้วก็มาต้มในส่วนของน้ำปลาร้าเตรียมไว้ ใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า แม่ลุงใช้เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จนะคะ จะใส่เยอะหน่อยนะ เพราะว่าต้องการให้น้ำปลาร้ามีความข้นๆมีปลาร้าแบบบ้านๆได้ยิ่งดีใส่ตอนลงไปด้วยนะคะ สักประมาณ 3-4 ตอน ปลาร้าจะได้นัวๆข้นๆค่ะ แม่ลุงมีปลาทูอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ก็จะใส่ปลาทูลงไปต้มด้วย ต้มไปจนน้ำปลาร้าเดือดแล้วก็ปลาทูสุกนะคะ พอเดือดดีแล้วก็เทใส่ภาชนะเตรียมไว้ ผักที่เราต้มสุกดีแล้วนะคะ ตักขึ้นมาใส่ภาชนะเตรียมไว้เลย ขั้นตอนต่อไปนำพริก หอมแดงกระเทียมเอามาคั่วให้สุกๆเลยนะคะ ให้ออกไปทางไหม้หน่อย พริกนี่ก็ความเผ็ดตามชอบได้เลย กะให้สมดุลกับผักต่างๆที่เรามี ใส่น้ำลงไปสักหน่อยนะคะ เพื่อเป็นตัวล่อให้หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกสุกได้เร็ว สุกประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะทุกคนตักขึ้นมาพักไว้ พอเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างได้ครบแล้วก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่เป็น พริกที่เราคั่วไว้หอมแดงกระเทียมเอามาตำให้ละเอียด ตำพริกละเอียดดีแล้วก็ใส่เนื้อปลาทูที่เราต้มกับน้ำปลาร้าไว้นะคะ ใส่กี่ตัวก็ได้นะ ถ้าอยากให้ข้นๆหน่อย ใส่ผักที่ต้มไว้ลงไปค่ะ ตำผักต่างๆให้ละเอียดดีเลย สำหรับเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีแค่ผงชูรสกับ น้ำปลาร้าที่เราต้มข้นๆไว้ แต่ถ้าปลาร้าของเราไม่เค็มสามารถเพิ่มเป็นน้ำปลาลงไปได้ จะเอาข้นหรือว่าจะเอาเหลวอยู่ที่เพื่อนๆเลยนะ ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดู ปรุงรสชาติไปจนกว่าจะได้รสชาติที่พอใจนะคะ ขั้นตอนในการทำใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เจียวกระเทียมให้หอม แต่พอดีแม่ลุงมีน้ำมันกระเทียมเจียวอยู่แล้วนะคะ ใส่หมูสับลงไปได้ตามชอบ แล้วก็ผัดหมูสับให้สุก พอดีแม่ลุงมีหมูสับติดตู้เย็นอยู่น้อยนึงนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ใส่เยอะ พอหมูสับสุกดีแล้วก็ใส่ซุปผักลงไปค่ะ ผัดหมูให้เข้ากับทุกอย่าง จากนี้ก็ผัดไปจนกว่าซุปของเราจะส่งกลิ่นหอม ทุกคนกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แม่ลุงอยากจะบอกว่า <laughs> ข้าวกระติบเดียวเนี่ยจะพอไหม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูซุปผักใส่หมู รสชาติของซุปนะคะ จะมีความเข้มข้นนัวๆแล้วก็มีกลิ่นที่หอม ปกติซุปผักซุปมะเขือก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ ทำสูตรนี้ยิ่งอร่อยเข้าไปอีก รับรองข้าวหมดหม้อหมดเป็นกระติบไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเมนูนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ